ความทันสมัยอ่าแล้วก็มาจากการเลือกตั้งจริงค่ะ
ต้องเป็นคนที่ไม่เหวี่ยงไม่วีนแล้วก็จะเป็นคนที่ตอบคำพูดแล้วก็ฉะฉาน
พูดอะไรแล้วทำได้จริงค่ะนโยบายมันไม่ต้องยิ่งใหญ่มากก็ได้แต่ว่าขอแค่ว่าสามารถแบบหาเสียงแล้วก็ปฏิบัติตามที่ตัวเองพูดได้
ดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ
สิบคนสิบเขตเพื่อที่จะให้เราไปต่อต้านรัฐประหาร
คนที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยออนไลน์นั้น
ครบกำหนดตามวาระจะต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน
ในเรื่องของการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
เพื่อมารับใช้พี่น้องชาวห้วยขวาง
เราทั้งหมด สี่ร้อย คน จะรับว่าจะดูแลคนทั้ง เจ็ดสิบ ล้านไปพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมภคมณ สายขุนทดกับรายการชี้ชะตาเลือกตั้ง หกหก ค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดชี้ชะตาให้กับการเมืองไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะสำนักข่าว InfoQuest ก็ขอชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับกลุ่มของคนรุ่นใหม่ค่ะ ว่าคนรุ่นใหม่ในสมัยนี้เนี่ยเขาอยากได้นายกที่มีคุณสมบัติแบบไหน หรือว่าจะมาเป็นนายกได้เนี่ยจะต้องมีทักษะด้านไหนบ้าง แล้วคุณล่ะคะรู้หรือยังว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาคิดยังไงกัน ไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
เลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ นายกที่อยากได้เป็นนายกแบบไหนอะคะ
อยากได้นายกที่มีหูมีตาที่ดีนะครับ แล้วก็ได้ยินความต้องการของประชาชน
อยากได้คนที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนค่ะ มาจากการเลือกตั้งจริงค่ะ
อยากได้นายกที่มีความสามารถในการบริหารประเทศให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะ
ขอเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ เข้าใจรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
อยากได้นายกที่ลงมาทำจริงๆอะค่ะ มาปฏิบัติจริงๆ
อยากได้นายกที่เขาแบบว่าพร้อมที่จะ support ทุกเรื่อง
คนที่มีภาวะความเป็นผู้นำค่ะแบบฟังเสียงของประชาชนบ้าง
เห็นความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ ไม่ได้เฉยเมยต่อที่ประชาชนเดือดร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
คิดเยอะๆ ลงมาพื้นที่แล้วเห็นความจริง มาดูว่าเออเขาอยู่กันยังไง
คนที่มีวิสัยทัศน์ที่แบบว่า มองถึงการไกลว่าแบบเออเราจะพัฒนาประเทศไปต่อยังไง มองถึงความเสี่ยงว่าเออเราจะทำอะไรเนี่ยต้องรู้จักแบบป้องกันความเสี่ยงอะไรต่างๆ ของการกระทำอะไรของตัวเองด้วย
ฉลาดมีไหวพริบพูดภาษาได้มากกว่าสองภาษาค่ะ
อยากได้นายกที่แบบว่าพูดอะไรแล้วทำได้จริงค่ะ นโยบายมันไม่ต้องยิ่งใหญ่มากก็ได้ แต่ว่าขอแค่ว่าสามารถแบบหาเสียงแล้วก็ปฏิบัติตามที่ตัวเองพูดได้อะค่ะ
ค่อนข้างที่จะเข้าใจเด็กรุ่นใหม่หน่อยอะค่ะ เปิดรับความคิดเห็นหลากหลาย ที่ไม่ใช่แค่มุมมองของด้านผู้ใหญ่อย่างเดียว
นอกจากฉลาดต้องเป็นคนดีก่อน ต้องไม่ใช่แบบว่าดีตามพระไตรปิฎกแบบว่าดีแบบแค่อ่านหนังสือแล้วดีอ่ะต้องฉลาดด้วยต้องต้องรู้ว่าทำอะไรแบบมันใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่แบบแค่ ฉลาดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขึ้นมาครองประเทศเขาก็มีอำนาจเลยไม่ใช่
มีความคิดที่อยากจะพัฒนาประเทศจริงๆแล้วก็แบบอยากทำให้ประเทศแบบพัฒนาแบบเดินหน้าไปข้างหน้าแล้วแบบประชาชนเนี่ยมีความสุขแบบอยู่ดีกินดีจริงๆอะค่ะ
อยากได้เป็นคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะแบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็แบบมีความคิดที่ใหม่ๆอะค่ะ
นายกที่สามารถพัฒนาประเทศได้ครับแล้วก็อยากได้ที่พัฒนาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับ
เป็นคนที่แบบลงมือจริงทำจริงพูดจริงค่ะ
ซื่อสัตย์ด้วยแล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับแล้วมีผลงานมาให้เห็น
รับฟังประชาชนค่ะแล้วก็ทำได้จริงนโยบายทำได้จริงประมาณนั้นค่ะ
ไม่โกงแล้วก็มีนโยบายเฟี้ยวๆขึ้นค่าลงค่าแรง
เป็นคนทำงานเก่งครับผมซื่อสัตย์สุจริตในระดับหนึ่งครับผมกล้าที่ยอมรับว่าแบบตัวเองมีความสามารถหรือบกพร่องในด้านไหน
ก็อยากได้ที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่แบบมีความคิดที่แบบก้าวทันต่อโลกไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ
เอาเป็นคนกล้าคิดกล้าทำแล้วกันค่ะ
เป็นคนคิดทีมคิดจริงแล้วก็ทำจริงอะค่ะแบบว่าถ้าตั้งนโยบายอะไรไว้ก็ควรจะทำตามที่ตั้งไว้ไม่ใช่ว่าแบบปัดปัดไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ
แล้วต้องแบบมีทักษะด้านไหนพิเศษไหมอะ
อืมก็คงจะเป็นพื้นฐานความรู้มั้งคะแบบเรื่องทั่วไปอะไรอย่างงี้พวกอ่าใช่เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทักษะแรกก็คือต้องเป็นการตัดสินใจค่ะจะต้องเป็นคนที่ไม่เหวี่ยงไม่วีนแล้วก็จะเป็นคนที่ตอบคำพูดแล้วก็ฉะฉาน
น่าจะเป็นเรื่องการสังเกตมั้งครับเพราะว่าสิ่งที่ดีเนี่ยต่างประเทศเขามีอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างเรารู้สึกว่าเขาเห็นมาแล้วแต่บางทีเขาไม่เอากลับมาพัฒนาอะไรเงี้ยครับ
การสื่อสารค่ะเพราะว่าถ้าสมมติสื่อสารไม่รู้เรื่องคนในประเทศก็จะไม่รู้เรื่อง
น่าจะเป็นพวกทักษะการบริหารแล้วก็จัดการพวกนี้ค่ะ
การบริหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องประชาชนหรือว่าแบบเช่นฟุตบาทอะ
โครงสร้างพื้นฐาน
ใช่โครงสร้างพื้นฐาน
ก็รู้เรื่องการเมืองพื้นฐานด้านการเมืองจริงๆอ๋ออย่างแรกก็คือทักษะการสื่อสารค่ะแบบภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแบบว่าเราจะต้องแบบไปในระดับโลกหรือเวทีโลกอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยค่ะ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วก็หลักการในพวกนี้ก็ต้องแบบว่าแน่นนิดนึงอะค่ะ
ก็ควรจะมีทุกด้านเนาะภาษาและอันดับหนึ่งนะเนาะแต่ก็ต้องมีนิดนึง
อยากให้มีทักษะเกี่ยวกับการสื่อสารทางภาษาสักนิดนึงครับ
น่าจะเป็นพวกทักษะเกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองหรือเปล่าครับเพราะว่าตรงนี้ต้องแก้อะไรตรงนี้ต้องจัดผังเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างประเทศไทยปัจจุบันมันไม่ได้วางผังเมืองครับมันก็เลยมีซอยอะไรเยอะแยะไปหมด
หนึ่งเลยคือทักษะการเข้าใจมนุษย์ด้วยกันเองค่ะทักษะเขาก็คือแบบว่าความที่เราสามารถเข้าใจว่าคนคนหนึ่งหรือว่าประชาชนกลุ่มนี้เราต้องการจะอะไร
บริหารจัดการมากกว่าครับผมเพราะว่าเหมือนแบบในตอนนี้หลายๆอย่างมันแบบขาดการบริหารที่บริหารหรือการจัดการที่ดีพอครับในมุมมองของผมนะครับผม
เรื่องการจัดการแล้วก็ด้านการสื่อสารกับสื่อกับคนมากกว่าค่ะ
ให้เขาแบบว่ามีทักษะความเป็นผู้นำอะค่ะบริหารจัดการบ้านเมืองได้เงี้ยค่ะ
เป็นผู้นำภาษาอังกฤษก็ต้องแม่นนิดนึงค่ะก็เหมือนตามให้ทันกระแสจะดีมาก
และนี่ก็เป็นเสียงของคนรุ่นใหม่นะคะ เรียกได้ว่าน่าสนใจกันทุกคนเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะอยากได้นายกที่มีคุณสมบัติแบบไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้บีมต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ